เจ็บสุดคือเรื่องไหนรู้ไหมคะ
เรื่องไหนครับ
มาหาพี่ทำไมเก็บสองพันทำไมไปบ้านเพื่อนพี่ทำไมฟรีล่ะ <laughs> พี่หมอ
พี่หมอเก็ต
คือเจ็บตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย
ต้นหอมเก็ตไหมครับ
ฟรีค่ะอ๋ออ๋อไม่
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลินิกดรโทนี่กันอีกแล้วนะคะถามว่า MadamPam จะมาทำอะไรกับใบหน้าอีกหรือเปล่าก็หน้าสวยๆเนี่ยก็มาจากดรโทนี่เนี่ยแหละค่ะปัญหาหลักไม่ได้อยู่ที่เราอยู่ที่พี่เอและแม่ผัวอันนั้นมาพอดีอ่ะเชิญค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
นะคะที่เห็นเนี่ยหัวเนี่ยงอกธรรมชาติเลยนะคะไม่มีอะไรเลยแม่คะรบกวนถอดแมสนิดนึงค่ะและพี่เอคะถอดแมสนิดนึงค่ะ ยิ้มค่ะ หน้าเหี่ยวเหมือนกันเลยนะคะซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแม่ลูกกันนะคะทั้งหัวงอกทั้งหน้าเหี่ยวนะคะคลิปนี้เราจะแยกเป็นทั้งหมดสองคลิปเราจะมาดูกันว่าจะทำอย่างไรให้พี่เอดูหน้าเด็กลงและอีกหนึ่งคลิปคือทำให้แม่สวยสะพรั่งนะคะเพราะมีน้องอีกหนึ่งคนนะคะ
อ้าววันนี้ไม่ได้นัดพี่มาทำนมเหรอ
ฮะ เอาพี่ไม่ได้ทำ
อยากทำนม
ไม่หรอกค่ะผ่าจิ๋มเลยเถอะค่ะ
หรออุ้ยได้ข่าวว่าที่นี่ที่นี่ทำแพงไหมไม่แพง
ฮะ ก็ไม่แพง
ไม่แพงอุ้ยพอดีเลยเตรียมเงินมาพอดีเลยเจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋อเนี่ยแหละค่ะน้องเอี้ยงขาเตรียมน้ำมันมะกอกเลยค่ะลูกน้ำมันมะกอกน้ำมันละหุ่งนะคะเตรียมน้ำปลาฉีดเข้าไปให้พี่เอนะคะเดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันดีกว่าว่าพี่เอจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ จ้าเอตอนนี้นะคะเราก็จะมาหาพี่หมอกันนะคะซึ่งวันนี้พี่หมอเนี่ยก็นั่งรออยู่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เอเนี่ยมาปรึกษาพี่หมอกันนิดนึงว่าพี่หมอเนี่ยจะทำอะไรกับพี่เอให้หน้าแบบว่าเฮ้ยดูเด็กกว่าแม่นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยยับยุยี่หมดแล้วอ่ะยิ้มสิคะ อ่ายับมากนะคะอุ้ยตายแปะมากเลยแล้วยิ่งทำผมสีนี้ก็ยิ่งดูแก่นะคะ
แก่ แก่
แก่มากนะคะอาเชิญค่ะเชิญนั่งนะคะ
ค่ะ เหมือนมาก
พี่เออายุเท่าไหร่แล้วคะ
สี่สิบสอง
ว้ายทำไมเด็กกว่าพี่หมออีกล่ะ
เอาเหรอ
อายุน้อยกว่าพี่หมออีก
แต่หน้าแก่แล้วหน้าไปแล้วใช่ไหม
แต่หน้าไปแล้วหน้าไปแล้ว
ผมน้อยกว่า
เอาเอาพี่หมอยังน้อยกว่าใช่ไหมคะ
น้อยกว่าปีหนึ่งครับ
เอาน้อยกว่าปีหนึ่งอ่ะพี่หมอคะเปิดหน้าโชว์หน่อยได้ไหมคะ หากันปีเดียวแม่หกสิบสองแต่เท้าเนี่ยจะไปหน้าเหี่ยวจังเลย
อืม นี่ ถ้าไม่ถ้ามาดามไม่ออกตังค์ให้นี่โดนตบไปนะ
ก็นี่ไงก็เห็นว่าเป็นวันเกิดวันเกิดแต่ละปีเนี่ยมันจะแก่ขึ้นทุกปีดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย
ย้ำ ย้ำ
มาทำอะไรดีคะพี่หมอเพื่อที่ว่าจะให้ดูเด็กลงอะค่ะเพราะหนังหน้าเนี่ยดูสิคะดูไม่ได้เลยอะค่ะ
ไม่เคยทำอะไรกับหน้าเลยนะหน้า virgin
เอาตอแหลแล้วราคาที่ฉีดน้ำมันมากอกใต้ตาเนี่ยคางเคิงอย่างนี้เนี่ย นะคะไม่ได้นะคะมันเป็นอันตรายนะคะเราพามาหาคุณหมอโทนี่เพราะที่เนี่ยเขาใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรนะคะพี่หมอ
เป็นจูวีเดิมครับจูวีเดิม
จิวีเดิมซึ่งเป็นของดี
ไม่ใช่อ่านผิดแล้วคุณหมออ่านผิดต้องว่าจูบิ
อะไร นะคะรัวลิ้นหนักมากนะคะ
อืมต้องลิ้นอย่างนี้แล้วจูบิ
อ่าโอเค
ก็ดูแลถ้าอยากสดใสขึ้นนะครับแล้วก็อยากดูเด็กลงรับวันเกิดนะครับก็จะมีตรง
พี่หมอพี่หมอพี่หมอด่าก่อนด่าเรื่องตำหนิบนใบหน้าก่อนตีก่อนว่าจุดบกพร่องมันอยู่ตรงไหนบ้างพี่หมอ
อืมมีตรงไหนบ้างนะครับ
เต็มที่ค่ะพี่หมอเต็มที่ค่ะพี่หมอ
หมอหมอ เยอะมาก หมอบอกเอาตรงไหนที่มันไม่มีตำหนิดีกว่าพูดง่ายดี
ในร่องหยีตาสิครับ
ถูกทั้งหน้าเลย
ก็จะมีรอยตรงหางตาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ไหนเลิกคิ้วสิครับก็จะมีรอยที่หน้าผากนะครับไหนขมวดคิ้วสิครับก็มีรอยที่ตรงรอยขมวดคิ้วนะครับ
โอ้โหก็มีทั้งหน้าเลย อืม
นอกจากนั้นก็จะมีอ่าเป็นพวกหลุมสิวพวกนี้นะครับค่อนข้างจะมีพอสมควรนะครับ
ค่ะ ซึ่งนี่น่าจะแก้ได้ใช่ไหมคะ
เอ่อทำได้เหมือนกัน
แก้ได้เหรอ
หลอดปูนขาวใช่ไหมคะ
แก้เลยไหม
คันนะคะ
บอก
คันนะคะคันนะคะ
นี่ตกลงหมอเขามีอะไรดีบ้างไหมในหน้าเนี่ย
อ๋อไม่เหลือค่ะ
ไม่มีแล้ว
นะคะอ่ะ
มีมีดีที่ฟิต
ค่ะ นะคะสวย
แล้วก็จะมีใต้ตานะเติมฟิลเลอร์กับร่องแก้มนะครับที่หน้าเติมอยู่
อืม
อืม
ร่องน้ำหมากนิดนึงครับ
ค่ะอุ้ยอย่าเลยคุณหมอเปลืองค่ะ
ครับ เปลืองนะครับ
ไม่เป็นไรคุณหมอจัดไปมาดามออกให้ทำไปเลย
ทุบนะคะ
มีเท่าไหร่ใส่ไปเลยใส่ไปห้าห้าหกหลอดก็ได้ไม่เป็นไร
ทุบนะคะ เออนะคะ
เออ
หลอดนะคะแต่เป็นหลอดตะเกียบนะคะพี่หมอเอาหลอดตะเกียบปักไปเลยค่ะ
พอดีติดตามใน YouTube มาดามบอกเนี่ยหมอเนี่ยดีมากเก่งมากก็เลยอยากทำก็เลยขอร้องมาดาม
ท่านผู้ชมคะ
นี่ไม่ได้อะไรมากแค่โทรจิกเช้ากลางวันเย็นนะวันเกิดพี่ให้อะไรวันเกิดพี่ให้อะไรสามรอบ
อ่า ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างไหมคะว่าตอแหล งั้นเดี๋ยวให้พี่เอไปทายาชาดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่เอเนี่ยมาเติมฟิลเลอร์กันแล้วดูซิว่าพี่เอเนี่ยจะสดใสขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายรูปจริงไว้แบล็กเมย์ด้วยนะพี่
เอ้า
คุณวิทย์ห้ามห้ามใช้แอปนะ
โอเค
เออเออเออ
นี่ยังต้องทายเหรอหน้าหนาขนาดนี้อ่ะ
เอาก็หมอแทงไม่เข้าไง
เอาเหรอคุณหมอครับเข็มคุณหมอทู่หรือแหลม
ตอนนี้จะใช้เป็นเข็มปลายคู่ครับเพราะ
ฮะ
อ๋อโอเค
ว่าจะปลอดภัยกับเส้นเลือดใต้ตาด้วย
ปกติเจอแต่แหลมแหลม
ไม่ไม่ไม่คุณหมอบอกว่าเป็นไซส์ห้าสิบหก
ไหนห้าสิบหกโอเคพลังพอดีเลยชอบ
ตอนนี้นะคะหน้าห้องเนี่ยก็จะมีห้องพักระหว่างรอนะคะเรามาหาพี่เอกันนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการตรวจช่องคลอดแล้วก็ตรวจภายในนะคะด้วยเครื่อง ไม่ใช่
นี่
ฮะ
เอาอันใหญ่สุดเลย
เอาอันใหญ่สุดเลยเหรอ
คุ้นเคย
อุ้ยตายแล้วท่านี้นี่คืออะไรครับเป็นอัมพฤกษ์เหรอ
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้พยาบาลบอกว่าให้นอนท่าที่สบาย
สบายแล้ว
ถนัด
ถนัดแล้ว
อืมถนัดแล้ว
นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เอเนี่ยยกล้อรอแล้วนะคะ
อืม
ไปค่ะ
อ่ะ
ไปล้างหน้าเช็ดหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เอเนี่ยจะมาฉีดใต้ตาเพราะว่าอะไรพี่เอเนี่ยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแก่กว่าแม่นะคะ
โอ้ย พูดอ้อมๆมันก็ได้
ไม่อ้อมแล้วนะคะอ้อมไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูพี่เอกันดีกว่าค่ะ ผู้ช่วยของเราทั้งสองเนี่ยก็จะเป็นน้องต้นหอมแล้วก็น้องนุกนะคะซึ่งเนี่ยตอนนี้นี่เราบอกไว้เลยนะคะว่าน้องต้นหอมกับน้องนุกเนี่ยหน้าตึงตึงนะคะ
สวดมนต์สวดมนต์พรมพรมน้ำมนต์ทุกคืน
สวดมนต์ใช่ไหมคะ พรมน้ำมนต์นะคะ
ใช่
เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นน้องต้นหอมแล้วนะคะไม่ได้ลาบวชแต่อย่างใดค่ะแต่น้องเขาบอกว่าจะไปสมัครข้าราชการนะคะเหมือนที่เราบอกในคลิปแม่ไปว่าอะไรคะ
ใช่ อยากอมของหลวงอยากอมของหลวงอะ
อยากอมของหลวงนะคะน้องบอกว่าอยากอมของหลวงแต่ที่สำคัญเนี่ยไปสมัครในหน้าที่อะไรไม่ใช่ไปสมัครในหน้าที่แม่บ้านนะคะไปขับเรือดำน้ำพลขับเรือดำน
อมของหลวง ใครบอกบอกแล้วว่าขับอะไรสิบล้อ
้ำสิบล้อนะคะสิบล้อนะคะก็ต้องจัดไปนะคะน้องต้นหอมก็แบบว่าอยากมีหน้าที่เจริญก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะ กัดได้กัดนะคะกัดส่งท้ายอะไรคะ
เขาพยายามเล่นมุก
ทำไมอ่ะ
มาดูสิ
เออก็เหมือนตาปกตินะ <laughs> ปกติก็เป็นอยู่อย่างนี้นะคะใต้ตาของพี่เอเนี่ยค่อนข้างบกพร่องซึ่งพอฉีดใต้ตาปุ๊บเนี่ยมันจะยกแก้มตรงนี้ขึ้นไปด้วย นะคะเมื่อกี้เยี่ยวมาไม่ได้ล้างมือเลย
คุณคุณอ๋อไม่น่ากินเหม็นจริงอ่ะ
เหรอคะ
เยี่ยวหรือขี้
คะอ๋อเมื่อกี้ล้วงเข้าไปค่ะ
เอาเหรอไม่น่ากินที่คุณเคย
ดู
<laughs> คุณหมอครับตาโบเยอะไหมครับ
ครับ ก็จะมีตรงเนี้ยครับที่ volume มันหาย
ที่โบ
อื
ไปครับเอา
อ่า
ม
ขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้
พี่หมอ
มันจะดู
อืม
คะ
เด็กลงด้วยครับ
พี่หมอคะอันนี้แค่ตาโบค่ะยกขาสิโบกันนี้
เออไม่โบกรวง
จิมโบนะคะน้องจิมโบค่ะว้ายแต่แล้วเข็มใหญ่มากเลยค่ะพี่หมอ
โอ้น่ากลัว
เปลืองนะคะมันเปลืองนะคะพี่หมอทำไมให้เยอะจังเลยคะมันเปลืองค่ะ
อุ๊ย ฉายาคุณหมอเข็มใหญ่
ห้าสิบหกค่ะ
เอาเหรอ
พี่หมอคะแต่หน้าพี่เอใหญ่มากเลยนะคะ มันมันจะดีเหรอคะ
พออยู่ฮะพออยู่ได้
พี่หมอพอไหวอยู่นะคะ
ตานะครับ
เทคนิคของพี่หมอเนี่ยก็จะใช้เข็มปลายทู่นะคะในการฉีดนะคะ มีการไล่กูด้วย
เกะกะกล้อง
เดี๋ยวส่องเส้นเลือดนิดนึงนะครับ
อันนี้คือการส่องเส้นเลือดนะคะซึ่งพี่เอเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวเจ็บเลยนะคะเพราะโดนอะไรมาเจ็บกว่านี้เยอะนะคะตั้งแต่แบบว่าเฮ้ย
โดนผู้หญิงหลอก
ไม่ใช่โดนผู้หญิงหลอก
ใหญ่ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว
ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าเจ็บสุดคือเรื่องไหนรู้ไหมคะ
เรื่องไหนครับ
มาหาพี่ทำไมเก็บ สองพัน ทำไมไปบ้านเพื่อนพี่ทำไมฟรีล่ะ <laughs> พี่หมอ
พี่หมอเก็ต
พี่หมอเก็ตเลยนะคะบอกทำไมมาหาพี่ตั้งสองพันล่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บพอไปหาเพื่อนพี่ทำไมฟรี คือเจ็บตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย
ต้นหอมเก็ตไหมครับ
ฟรีค่ะอ๋ออ๋อไม่
อ๋อบ้า ต้นหอมก็ฟรีนะคะเวลคัมค่ะนะคะฟรีค่ะอ่ะและตอนนี้นะคะ
ฟรีเหมือนกัน
คุณหมอเนี่ยทำการแบบว่าเพิ่มเติมมาแบบว่าค่อยๆไล่มาแบบด้วยความละเอียดนะคะเอาเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง
เอาเสร็จแล้วเหรอ
ว้าย ตายแล้วพี่หมอปั้นเก่งมาก
เอาเหรอ
ไหวไหมครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยมาฉีดอีกข้างอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวดู เอออาทิตย์หน้าค่อยมาฉีดก็ได้นะพี่เอ
เอาเหรอไม่นี่เสร็จแล้วเหรอ
โอ้
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูใต้ตา
อ่ะทุกคนคะ
เอาเหรอ
เนาะอ่าให้ดู
ดูนะคะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ
ทำ ทำไมทำไมคุณหมอเสร็จไวจังเลย
เห็นไหม ข้างนี้เต็ม
พี่หมอก็เสร็จเร็วค่ะเขา
อ่า
เนี่ยเห็นไหม
นัดเวลาไว้เวลาเขามีค่าค่ะ
ข้างนี้ก็จะคล้ำกว่าแล้วก็บัวกว่าแต่ข้างนี้มันจะดูขาวกว่าเนาะเต็มกว่าด้วยนะครับ
ใช่ดูนะคะ ใช่ ดูสิคะเติมเต็มขึ้นมาแล้วนะคะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉีดเลยนะคะโอ้ยไม่น่าเชื่อ
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ตอนแรกน่าเหี้ยมากเลยอะ
โอ้
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะตอนนี้จะทำการฉีดอีกข้างหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าทำไมกล้องเอียงบ่าน้องต้นหอมบังนะคะ
ไหลกว้างเกิน
ไหล่กว้างค่ะเอาฉีดเสร็จแล้วนะคะไม่น่าเชื่ออ๋อเปล่าค่ะแทงเข็มเฉยๆค่ะเมื่อกี้คือล้อเล่นนะคะอุ้ยหนังเหนียวแทงไม่เข้า <laughs> อุทัยเทวี <laughs> ผุมากนะคะหมอถึงกับแทงไม่เข้าเลยนะคะ
เดี๋ยวรอฉีดเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเถอะ
<laughs> เดี๋ยวตบกูแน่
ถอดไว้ก่อน
<laughs> นะคะตอนนี้พี่หมอเนี่ยด้วยความละเอียดนะคะเพราะอะไรคะกลัวสองข้างไม่เท่ากันค่ะ <laughs> พี่หมอคะไม่ต้องเว้นลูกตาดำก็ได้นะคะ <laughs> นะ
ดูดิชิลมากอ่ะ
ชิลมากนะคะ
อ่าชิลมากอ่ะ
นะคะเออ
เสร็จแล้วครับ
นางชิวอ่ะเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อืมหมอเร็วจริงๆด้วยเนาะ <laughs> เสร็จเร็วอืม
หมอเสร็จเร็ว อุ้ยหน้าใหญ่กว่าเบาะอีกอะค่ะตอนนี้ <laughs> พี่หมอคะเคยเจอลูกค้าหน้าใหญ่อย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
พี่หมออย่าโกหกสิ <laughs> หน้าใหญ่เท่าเบาะเลยค่ะนอนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยของแพมเนี่ยหน้าเล็กเท่าฝ่ามือนะคะนอนเนี่ยมีเลือดที่เหลือตอนนี้เนี่ยหน้าล้นเบาะแล้วนะคะตายไม่น่าเชื่อ
นี้เราจะไม่โกรธนะวันเกิดเพราะว่ามาดามมาพามาทำไงมาดามจ่ายเงินไม่โกรธเดี๋ยวรอหลังวันเกิดก่อนนะเจอกัน
รอบหน้าคงไม่มีแล้วล่ะ <laughs> เอาละค่ะและตอนนี้นะคะพี่เอเนี่ยก็ดูสิคะรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใครเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำแล้วก็อดนอนหน้าเนี่ยค่อนข้างโทรมเนี่ยสามารถช่วยได้ด้วยการเติมฟิลเลอร์นะ
เออ ดี เอากระจกให้ดู
อุ๊ยอุ๊ยดีมากอะสแกนหน้าไม่ผ่านเลยมันจำหน้าไม่ได้
คะ โทรศัพท์พังนะคะสรุปคือโทรศัพท์พังนะคะ
อุ้ยโอ้เออสดชื่นเลยอะหน้าใสอะ
ดก เหมือนเหมือนได้รับพรได้รับมนต์มีใครสวดมนต์ให้พี่เอหรือเปล่าคะทำไมรู้สึกสดชื่น
อืมอืม <laughs> รู้สึกมีคนอุทิศส่วนกุศลมาให้เยอะวันเกิด
เหมือนได้บุญนะคะวันนี้นะคะขอบคุณพี่หมอโทนี่ด้วย
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากเลยครับพี่ขอบคุณ
นะคะ
อ่ะ
ที่แบบว่าเมตตายอมปักเข็มให้พี่เอนะคะอะไร
วันเกิดเดี๋ยวขอเป่าเทียนคุณหมอหน่อยสิ
ห้าหกนะห้าหกนะ
อ้าวเหรอเออเป่าเค้กวันเกิด
เออ เหรอเป่าเค้กวันเกิดนะคะแล้วถ้าใครเนี่ยอยากจะมา ที่ดรโทนี่คลินิกนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ที่ซอย ซอยอะไรนะคะ
ประดิษฐ์บรรทัดสิบห้าครับ
ประดิษฐ์มนูญธรรม สิบห้า ค่ะ จะออกซอยปฏิพัฒน์ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ซอยประดิษฐ์มนูญธรรม สิบห้า นะคะ หรือใกล้กับเซ็นทรัลอีสต์วิวนะคะ คุณสามารถมาที่นี่ได้เพราะอะไรคะ MadamPam สวยได้ คุณก็ต้องสวยได้ที่ดรโทนี่คลินิกค่ะ เอาเป็นว่าดูสิคะ เมื่อกี้หน้าแก่กว่าแม่อีกอะตอนนี้หน้าเด็กขึ้นนะคะ หน้าอายุเท่าแม่แล้ว เมื่อกี้แก่กว่าแม่ เมื่อกี้แก่กว่าแม่ ตอนนี้อายุเท่าแม่แล้ว
อืมอายุเท่ากันแล้วเนาะ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณพี่หมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเกลียดความ
ขอบคุณมาดามนะที่ทำให้สวย
เกลียดความตอเหลมากเลยนะคะ
นี่นมชี้หน้าแล้ว
อิจฉาแล้วสิอยากมีนมใหญ่อย่างเงี้ยฮะ
นี่ คุณหมอโทนี่ทำนมให้ได้ไหมอยากได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ทำนมค่ะที่คลินิก
อ๋อ
อ๋อ ไม่ได้ทำนมนะคะ
โอเค
แต่ทุบไปให้นะคะ แล้วไปประกอบใหม่ได้นะคะ เอาละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย